ไม่ขึ้นโชว์ตัวด้วยนะ ไม่ยอมโชว์ตัวด้วยนะ
เอาละครับตัวนี้ตัวต่อไปนะครับ
ใหญ่ด้วยใหญ่กว่าเมื่อกี้ป่ะวะใหญ่กว่าเมื่อกี้ป่ะเนี่ย
ใหญ่กว่าครับโอ้โหครับ
ขึ้นยังหนู
ไหนครับ
ยังไม่ยอมขึ้น ไอ้หนูลากมันจะด่วน
เมื่อกี้
เดี๋ยวพันกันตรงนี้ให้สัตว์ขาดทั้งคู่
ได้สองคนพร้อมกันเลยนะครับ
โอ้โหตัวสิตัว
สองตัวพร้อมกันเลยนะครับ อ้าวครับ
แม่งไม่เฮ้ยเอ็นที่อะไรเต็มไปหมดเหรอ
อ้าวแล้วครับ ตัวของในหนูขึ้นมาแล้วครับ
รอตรงนั้นก่อนรอตรงนั้นก่อนเดี๋ยวขึ้นก่อนเดี๋ยวขึ้นก่อน ยังไม่ยอมขึ้นเลย โอ้โหใหญ่กว่าเมื่อกี้
ตายคาที่เลยครับ
ใหญ่กว่าเมื่อกี้
อีกตัวนึงกำลังดิ้น ทรมานทรมานสัตว์ นี่ครับพวกที่ชอบทรมานสัตว์ <laughs> เอาละครับ
ใหญ่ครับใหญ่
โอ้โหดิ้นกันใหญ่แล้วครับ
ใหญ่
ตายคาที่แล้วครับ
ใหญ่ นี่ใหญ่กว่าเมื่อกี้อีกนะเนี่ย โอ้โหเนี่ยนะถ่าย
ไม่มีหนังฉายนะครับต้องมาทำบาปกันแล้วครับ
นะโอ้
นี่นะครับ
โห
โอ้โหนี่ดิ้นใหญ่แล้วครับนี่นะครับ
ไอ้หนูทำลายบ่อน
เอาครับชูมือหน่อยครับ
โอ้โห
เดี๋ยวผมมีคนครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวผม
อ๋อ มันตามหุ่นเลยอะ
มีคนครับจับไงครับ
สายตามหุ่นเนี่ย
จับอย่างนี้นะครับ จับ
หันข้างเนี่ยหันข้างบิดข้างบิดปลาข้างเนี่ยปลาออกข้าง
หัน
ตัวที่ 55ครับ
ออก ข้างเนี่ยหันปลาข้างเนี่ยเอาข้างออก
เอาครับ
โอ้โหสายสวยครับโอเคใช้ได้
ใช้ได้ไหมครับ อย่าลืมมานะครับ
<laughs>
ปล่อยแล้วครับ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้เนี่ยใหญ่สุดแล้วนะ
หยุดเหรอ
ฮะ
หยุดเลย
หยุดไว้ต่อ
หยุดไม่ได้